คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมก็กลับมาอยู่ในโรม่ากันอีกเช่นเคยนะฮะ เมื่อกี้ก็ไปเปิดในช่องหลักไปแล้ว มาในช่องนี้ วี สอง นะครับผมก็มาบอกกันอีกรอบหนึ่งก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่หายไปสองวันนะท่านผู้ชมนะ <laughs> เออลอยกระทงมานะครับผมลอยกระทง day นะครับผมเนาะ happy ลอยกระทง day นะครับผมเออโอเคจัดมาหน่อยแล้วกันเวลาอาถรรพ์นะฮะท่านผู้ชมเวลาอาถรรพ์บ่ายสามกว่าๆนะครับผมเนาะก็ เมื่อกี้ก็ลองเล่นไปสู่คนดูไปแล้วนะผมเนาะมันก็อืม ก็ออกในช่วงที่สองนะผม step ที่สองนะมันออกนะครับผมเออ step แรกไม่ออกอืมมันก้ำกึ่งอ่ะท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันจะออก หรือเปล่าก็เลยจัดน้อยๆไปก่อนนะกลัวมันดูดนะครับผมเนาะโอเคไป สี่จุดห้า นะครับผมรอบนี้ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับผมดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะฮะ สี่จุดห้า นะครับผมแล้วก็ ไป เจ็ดจุดห้า ดีกว่านะ โหทุนแค่นี้แม่งโหเล่นซะเยอะเลยนะครับผม <laughs> โอเคไป เฮ้ยรอบกี่รอบวะเนี่ยรอบสามรอบสี่โอเค อืมจะไหวไหม โหไป เจ็ดจุดห้า เลยเหรอ สี่จุดห้า กับ เจ็ดจุดห้า นะผมสูตรนี้อีกแล้วสูตรนรกแตกนี้อีกแล้ว เออบางทีก็ได้บางทีก็ดูดจนหมดเลยนะช่วงหลังๆมานี่ส่วนมากมันจะดูดนะครับผมเนาะโอเคลองเล่นไปดูนะครับผม ลองดูว่ารอบนี้นะครับผมว่า จะเอาเข้ามากี่ครั้งนะครับผมห้าสิบนะ จะเล่นทีละห้าสิบไปเลยนะผมโอ้โห โอเคยี่สิบห้า คิดว่าจะหมดแล้ว <coughs> โอ้ผ่านไปแค่หนึ่งนาทีกว่าๆเองนะท่านผู้ชม <laughs> เออผ่านไปแค่หนึ่งนาทีกว่าๆเองไม่จะรู้อาจจะหมดแล้วนะครับผมเนาะ โอ้โหไม่รู้จะไวไปไหน ปึ๊บไม่ได้ ไม่ได้โอ้โห ไม่ได้อีกโอ้โหตายละแบบนี้ ห้าสิบผมว่าวันนี้ไม่น่ารอดอีกเช่นเคยนะครับผม <laughs> เออ โอเคไป step ที่สองนะฮะ step ที่สอง ร้อยหนึ่งห้าสิบร้อยร้อยห้าสิบไปเลยเนาะท่านผู้ชมไป โอเคแล้วผม step ที่สองนะฮะมาก็ เราจะกดแบบ <coughs> เทอร์โบนะครับผมทั้งหมดเลยนะ อ่าขอเป็นหกเก้าแล้วก็สิบสองแล้วกันนะครับผมขอ ขอเป็นแบบเลขที่มันไม่ลงท้ายด้วยจุดห้านะครับผม ดูเหมือนว่าถ้าลงท้ายด้วยจุดห้านี่เสียตลอดเลย เออ เมื่อกี้ก็ สี่จุดห้า กับ เจ็ดจุดห้า เนาะโอเค step ที่สองนะฮะรอบนี้นะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเป็นกำลังใจให้แอดโจ๊กหมูด้วยนะฮะ อุ้ยมา อุ้ย ร้อยหนึ่งก็ไม่ไหวนะเนี่ยอันนี้ bet หกแล้วเนี่ยเออ ครบสิบครั้งโอ้โหดู ดูตอนครบสิบครั้งยัดเข้ โอเคเปลี่ยน bet เหลือแปดสิบสอง อ่ะรอบนี้เป็น bet เก้านะฮะท่านผู้ชมนะขอไปหน่อย step ที่สองนะ ก็รอบที่สองนั่นแหละเนาะท่านผู้ชมเนาะ รอบแรกไม่ได้นะผมอย่าเพิ่งถอดใจนะถ้าใครที่แบบเออจะเล่นจริงๆอ่ะ คือมันต้องมีซ้ำหลายๆรอบนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่าจะกะเอาทีเดียวจบนะฮะไม่ใช่เออ ตัวนี้แอดก็ใช้ step ประมาณนี้แหละ <laughs> แล้วก็บวกพอสมควรนะครับผมพอสมควรนะย้ำว่าพอสมควร ไม่ได้บวกเวอร์อะไรขนาดนั้นนะบางทีก็มันมาเวอร์เกินนะผม รอบหน้าไปเสียหมดเลยนะครับผม <laughs> เออ รอบนี้มารอบหน้าดูด อ้าวเฮ้อ เย็ดเค ไปสิบสองแล้วกัน โอ้โหกดทุกอย่างนะฮะกดทุกสูตรกดทุก bet ลองดูนะครับผมเนาะ ถ้า step สองไม่ได้ step สามนะครับผม ร้อยห้าสิบนะเดี๋ยวผมเอาเข้ามาอีกร้อยห้าสิบ <coughs> ได้ไม่ได้ก็อยู่งานนี้แหละมา โอ้โหบนได้ไหมขวานอุ้ย ผมนึกว่าได้ขวานห้าตัวยัดเข้เมื่อกี้ โมโฟกัสขวานอยู่นะฮะท่านผู้ชม ต้องคืนทุนก่อนนะท่านผู้ชมนะ ผมต้องคืนทุนก่อนนะตอนนี้ คืนทุนประมาณร้อยห้าสิบนะครับผมเนาะ โอ้ย ถามว่ายากไหมมันก็ยากพอสมควรนะ เวลาอาถรรพ์เวลาอะไรประมาณนั้น ที่เป็นเวลาอาถรรพ์ก็คือช่องของผมเคยทำแบบนี้เวลานี้หลายรอบมันก็ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะโอ้โหดูดิ จะให้โอ้โหไม่ได้เลยว่ะ <coughs> ไปโอเครอบนี้กะว่าจะไปแบบเทอร์โบทั้งหมดเทอร์โบไม่ไหวว่ะ ขอเป็นแบบ ธรรมดาดีกว่า มาหก ไปจบไหม เรียบร้อยนะครับผมได้เอาเข้ามาจริงๆนะห้าร้อยห้าสิบไป โอเคมาแล้วผม step ที่สามโอ้โห ไม่คิดไม่ฝันนะ ว่าจะมา step โอ้โหเพราะช่วงหลังๆนี่ก็ step เดียวผ่านนะครับผมเนาะ step ที่สามไปนะ ร้อยห้าสิบนะครับผมขอ กดเองธรรมดาไปก่อนนะครับผม <laughs> ไม่รู้จะกดแบบไหนจริงๆว่ะกดแบบไหนก็เสียนะครับผมเนาะถ้าเสียรอบนี้นะ step ที่สี่ เราลองจัดไปแบบหนักๆดีไหม อืมนะก็คิดหนักอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วเพราะเสียมาตอนนี้นะผม รวมกันแล้วสามร้อยนะผมเอาเข้ามาสามร้อยละ เสียไปละครึ่งหนึ่งนะครับผมเนาะ แล้วอีกครึ่งหนึ่งสามารถเล่นได้อยู่ดูสิว่ามันจะบวกเปล่า โอ้ย ถ้าไม่บวกนี่โคตรเลยนะผมเนาะกลับมาเล่นครั้งนี้นี่โคตรนะครับผมเนาะ หายไปจาก โรม่านะครับผมสองวันนะฮะกลับมาเล่นไม่ได้นี่โอ้โห ผมว่า มีเรื่องแน่นอน หมายถึงผมผมมีเรื่องแน่นอนนะผมเนาะ เงินหาย โอเคได้ไหมโอเคป่ะ สี่สิบห้า ได้ไม่ได้ก็ เน้นเฮฮานะผมเนาะเออ ดูเพื่อความบันเทิงนะครับผม ถ้าอยากบันเทิงก็เอาอารมณ์ลง เป็นผมตอนนี้นะครับผมเออเหมือนตัวเองเล่นนะตอนนี้ เจ็ดเคเสียดายแทนอะไรประมาณเนี้ย โอ้โหมึงน่าจะกดแบบนี้ว่ะแอดอะไรประมาณเนี้ย เออ รับชมเพื่อความบันเทิงนะฮะท่านผู้ชมนะ เครียดอยู่เด้ สิงโตไม่มาโอ้โห ยังไงครับผม ไป <coughs> แปดนาทีนะผมตอนนี้ <laughs> เออก็ เมื่อกี้เกือบหมดเหมือนกันนะครับผมเนาะโอเคยังได้โล่ห้าตัวมานะครับผมเนาะโล่เออลวดทุยโล่ห้าตัวแก้เกมนะครับผมผู้ชมโอเครอบนี้ ขอดีๆหน่อยแล้วกัน ดีๆหน่อยแล้วกัน ยากปะ หนึ่งสองสี่หนึ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันนะครับผมผู้ชม ห้าแกน ไม่ได้ช่วยอะไรเลย <laughs> โอเคเดี๋ยวลองไปเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดูนะฮะ ไป ไปพูดพร่ำทำเพลงอะไรนะครับผมเนาะสิบห้าเบ็ดแก้เกมของเรานะครับผม อืม โอ้โห โอ้โห มา โอ้ยสี่ตัว กดได้ห้านะครับผมเนาะ ห้านี่บันเทิงเลยนะฮะ ไป ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้แอดโจ๊กหมูด้วยนะ ก็ไม่ได้บังคับนะครับผมแต่ถ้าชื่นชอบจริงๆก็ฝากกดหน่อยนะฮะ สนับสนุนผมด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผม โอ้ยเนาะ ดูมันดูมันดูดเข้าไปท่านผู้ชม ปึ๊บ ดูมันดูดเข้าไป ดูมันดูดเข้าไป โอ้ เจ็บซ้ำน้ำใจนะผมตอนนี้ น่าจะมา step สี่ว่ะโอ้โห เฮ้ยเอาตรงๆเลย step สามแม่ง เกิน โอ้ไม่มาเกินเพื่อนอ่ะดูดหมดเลยไหม เกินไป โอเคมาอยู่ปะ เกินไปนะผมเนาะเกินไป แบบเนี้ยโอ้โหมาอยู่ โอเคได้อีกสองรอบนะเพื่อนสิบนาทีนะครับผม อย่าบอกนะว่าเล่นไปสี่ step ห้า step นี่ มีเรื่องโอเค step ที่สี่แล้วกันสามร้อยมารู้แล้วรู้รอด โอเคนะผมกลับมาใน step ที่สี่นะผมโอ้โห step ที่สี่ไม่คิดไม่ฝันนะฮะก็ไม่อยากจะเล่นสักเท่าไหร่นะ step แบบนี้นะท่านผู้ชมนะโอเคในรอบนี้ <coughs> นะครับผมขอเป็นเทอร์โบกดมือไป แม่งกดเองธรรมดาไม่เข้านะครับผมเนาะขอเป็นสามสิบนะรอบนี้นะครับผมสามรอบไม่มาสี่รอบโอเค ไม่มาสามรอบเลยเย็ดเข้ ขอไปไวหน่อยนะท่านผู้ชมนะเผื่อมันลวนนะครับผมโรม่าลวนออกมาแบบให้แบบโอ้โหสุดๆเลย ก็คงจะดีนะถ้ามันลวนขนาดนั้น <laughs> ต้องคืนทุนก่อนนะตอนนี้นะผมเราเอาเข้ามาสาม step แรกก็รวมกันเป็นสามร้อยรอบนี้อีกสามร้อยก็เป็นหกร้อยนะต้องได้หกร้อยก่อนนะ เออแล้วถึงจะ ไปนะครับผม ถึงจะเรียกว่ากำไรนะฮะ แล้วดูจากทรงนะผมเอามาไม่เต็มสามร้อยด้วยนะท่านผู้ชมเอามาสองเก้าศูนย์เอ้ยสองเก้าสาม สองร้อยเก้าสิบสามเศษเนาะเออ เอาเศษเล่นมาเหมือนสามร้อยขาดขาดขาดไปแค่อีกเจ็ด <laughs> เออนะครับผม โอ้เรียบร้อยเปล่า ถ้าไม่ไหวก็ไม่ฝืนแล้วนะท่านผู้ชมนะ ถ้าผมไม่ไหวผมก็จะไม่ฝืนแล้วนะโอ้ยเอาจริงเลย โดนดูดจับนะครับผม ปึ๊บได้โอเค โอเคมาฟรีปินไหมล่ะ โอ้โหไม่มานะครับผมท่านผู้ชม อุ้ย โอเคป่ะ โลมงโรม่านะครับผมตอนนี้แม่งเล่นผมละ ผมจะเล่นโรม่าสักหน่อยแม่งโรม่าเล่นผมเฉยเลยตอนนี้โอเคนะครับผมท่านผู้ชมโอ้ย step สี่ step ซิ่ว โอ้ step อะไรก็ว่ากันไปแต่ step แบบนี้มันไม่ดีนะผู้ชมโอ้โหมันเกลือเกินนะผู้ชมนะ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้านะครับผมสำหรับรอบนี้กินแห้วอีกแล้วนะผมไปถึงสี่รอบเลยนะท่านผู้ชมนะ ก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับผมเนาะโอเคเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ว่าวไปนะครับผมเนาะ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมหวังว่ารอบหน้าจะแก้เกมได้นะผมช่วงดึกนะฮะบ๊ายบายครับผมจุ๊บจุ๊บ